ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะครับ ต้นเสียบข้างของเรานะครับต้นนี้นะครับก็เราเพิ่งเสียบติดไปประมาณสองปีนะครับ หลังจากที่เราเสียบติดตั้งแต่เราลงคลิป เสียบข้างไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะตอนแล้งก็ค่อนข้างที่จะต้นอ่อนแอนะครับ ป่วยแล้วทีนี้ตัวต้นเองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นต้นตอทุเรียนบ้านนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะทนอยู่นะครับ ก็ยังรักษา ตัวต้นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราเสียบติดมาประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคไปดูกัน โอเคนะครับ นี่ต้นนี้นะครับก็คือต้นที่เราเสียบติดแล้วนะครับ อายุประมาณสี่ปีแล้วนะครับ หลังจากที่เสียบนะครับ แต่ว่าต้นอื่นในแปลงตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะย่างเข้าสู่หกปีแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้เราเสียบติดประมาณสี่ปีนะครับ ก็ต้นตอเดิมที่เราตัดออกนะครับ ก็ตอนนี้เกือบจะมิดแล้วนะครับ เขาก็พยายามเอาเปลือกห่อแล้วก็เดี๋ยว ตัวตอตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ตัวต้นเองนะครับ ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ กิ่งใหญ่แล้ว อีกสักหนึ่งถึงสองปีนะครับ อีก อ่าไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเป็น ปีหน้านะครับ ก็อาจจะเก็บไว้ลูกได้นะครับ เพราะตอนนี้นะครับ เราเสียบเข้ามาแล้วสี่ปีนะครับ นี่นะครับก็คือ อ่าทุเรียนเสียบข้างนะครับ ต้นก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็เป็นโรคน้อยกว่านะครับกับทุเรียนที่ว่าเราซื้อมานะครับ แต่ว่าทุเรียนเสียบยอดนะครับ บางทีต้นถ้าต้นต่อพันธุ์ดีก็ อาจจะดีก็ได้นะครับ นี่ก็ตัวกิ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับ นี่ผมกำได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับ ว่าอีกต้นหนึ่งสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมแต่งกิ่งสวยแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับที่เราเสียบติดมาแล้วประมาณสี่ปีนะครับ ก็ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าต้นนี้นะครับ อ่าตอค่อนข้างที่จะมิดแล้วนะครับ นี่เหลือ แค่นี้แล้วนะครับ ต้นตอเดิมนะครับที่เราตัดออกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างเนื้อตรงนี้มาแล้วหุ้มจนมิดเป็นต้นเดียวกันนะครับ สังเกตว่าทางฝั่งนี้นะครับ จะไม่มีกิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนมันเป็นต้นตอเดิมอยู่ขึ้นตรงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตัดต้นตอออกทีหลังนะครับทำให้ตัวกิ่งเนี่ยมันจะออกไปด้านที่ว่าไม่มีต้นตอเดิม ซะก่อนนะครับ แล้วทีนี้ สำหรับต้นนี้นะครับก็ สี่ปีหลังจากเสียบนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงดีเลยนะครับ เท่าที่ดูไม่มีปัญหาอะไรเลย กิ่งแน่นซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาแต่งกิ่งออกนะครับ ทีนี้นะครับต้นนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนต้นทุเรียนที่เราซื้อต้นพันธุ์ที่เขาเสียบยอดมาปลูกนะครับ ก็จะทำหน้าที่ได้แล้วนะครับ แต่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าข้อเสียของ ต้นทุเรียนที่เราเสียบข้างนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับต้นอื่นนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันที่เรา ซื้อต้นเสียบยอดมานะครับ ต้นพวกนี้นะครับสามารถไว้ลูกได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้นที่เราเสียบข้างนะครับ ซึ่งปลูกพร้อมกันนะครับ แต่เราจะมาเสียบข้าง ตามหลังประมาณหนึ่งปีเพราะว่าต้องรอให้ต้นตอที่เราปลูกเนี่ยแข็งแรงก่อนมันก็จะช้ากว่านะครับทำให้ นี่คือปีที่ ห้าย่างปีที่หกกำลังจะครบหกปีแต่ยังไม่สามารถที่จะแขวนลูกได้นะครับแต่สังเกตต้นคือต้นจะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราเพิ่งเสียบได้สองปีอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้จบคลิปกันนะครับโอเคไปดูกัน โอเคนะครับนี่คือต้นที่เราเสียบได้สองปีนะครับดูนะสองปีที่เสียบนี้ได้ขนาดนี้เลยนะครับก็คือถือว่าต้นค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ ตัว ตัวตอเดิมนะครับที่พอเราตัดออกแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มผุแล้วนะครับมันกำลังสร้างเปลือกเพื่อจะปิดตอนี้เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้วิวัฒนาการของทุกต้นที่เราเสียบนะครับก็อยู่ในขั้นนี้หมดเลยนะครับ โอเค นี่นะครับต้นนี้นะครับกิ่งค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่เราเอากิ่งมาเสียบเนี่ยกิ่งที่เสียบเป็นกิ่งข้างนะครับก็คือกิ่งแพนนะครับกว่าที่เขาจะมีกิ่งรอบข้างด้านรอบด้านได้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับทำให้อ่ากิ่งมันเลยหลวมไปสักหน่อยนึงนะครับไม่เหมือนอ่าต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเรา อ่าทำการเสียบกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับแล้วทีนี้ทำให้กิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงเนี่ยมันออกกิ่งครบทั้งรอบนะครับแต่ว่าข้างบนก็จะเป็นกิ่งกระโดงปกติแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าระหว่างทุเรียนเสียบข้างนะครับที่เราเสียบมาแล้วนานเนี่ยพอหลังจากติดแล้ว อ่าผ่านมาสี่ปีห้าปีเนี่ย สี่ปีกว่าอย่างเงี้ยมัน มีสภาพเป็นยังไงนะครับก็อัปเดตให้ชมแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับก็คาดว่าอีกสักประมาณสองปีไม่เกินสามปีนะครับต้นนี้ก็จะให้ผลผลิตได้นะครับแต่ว่าต้นรุ่นพี่นะครับที่เราเสียบติดก่อน อีกสองต้นนู้นนะครับก็อีกหนึ่งปีก็น่าจะ สามารถ ไว้ลูกได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนบนควนด้วยนะครับสวัสดีครับ